มีวิธีสร้างกล้ามเนื้อมาบอกค่ะ
ตามไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านล็อบคอฟฟี่นะครับ ร้านอยู่ตรงไหน
อืม ถ้าจากสุขุมวิทเนาะ
อืม
ระยองจะไปจันทร์เนี่ย
อืมอืม
ก็เลี้ยว
ขวา
เลี้ยวขวาลงหาด
แม่ลำพึงก้นอ่าวอืม
ใช่ ร้านก็จะอยู่ด้านขวามือเนาะ
ใช่
อ๋อ
ปักหมุดมาได้เลยครับหาง่ายครับ
เออ เออบรรยากาศดีนะ
อืม
นั่งสบายๆชอบ
ร่มรื่นร่มรื่น
ชอบไอเนี้ยอ่าที่มีฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งข้างหลังเนี่ย <laughs> ถ้าผ่านไปผ่านมาเชิญแวะได้เลย
ใช่
นะคะ อืม
ก็มาคุยเรื่องของเรากัน อ่ะ
อืม การสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหม
ใช่ การสร้างกล้ามเนื้อทำอย่างไร
อ่า อย่างที่หนึ่งเลยนะคะก็คือต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ
อือฮึ ใช่
อืม
อ่า โปรตีน หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม อืม
อืม เอาอย่างคุณสาหนักเท่าไหร่
หนัก หกสิบ ก็เอา หนึ่งจุดห้า คูณ หกสิบ ก็ได้เท่ากับ เก้าสิบ กรัมพอดีอืม
อ๋ออันนี้คือกินโปรตีนให้ได้ เก้าสิบ กรัมต่อวัน
ถูกต้องครับผม
อืม เพราะอย่างที่เรารู้กันเนาะโปรตีนจะช่วยในเรื่องของการสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ
อืม ใช่ ข้อสอง
การดื่มน้ำ การดื่มน้ำที่เพียงพอ อ่า ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อแน่นเนาะ เพราะว่าในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผู้ชายเนาะ สามลิตรขึ้นไปนะ ผู้หญิงเนาะก็ สองจุดเจ็ด ลิตรขึ้นไปค่ะ
อ้าว ต่อข้อสามเลยนะครับ
อืม ก็คือในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
โอ้โห อันนี้ของชอบ ก็เข้านอนตอนสี่ทุ่มนั่นเอง
ใช่ เพราะช่วงที่เนาะ เอ่อ สี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยจะมี growth hormone ออกมา
โอ้ย
เอ่อ ซึ่ง growth hormone เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมร่างกายแล้วก็เสริมสร้าง
กล้ามเนื้อ
ใช่
ข้อสี่
ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ weight training
อืม เวทเทรนนิ่งก็คือการออกกำลังกายกันแบบใช้แรงต้านนะครับ
อืม เนาะ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันมีการอักเสบ
อักเสบ
ต้องเจ็บก่อนถึงจะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเนาะ
ถูกต้อง
อืม ค่ะ ทั้งหมด สี่ ข้อเนี้ยเป็นอะไรที่จะต้องทำควบคู่กันไป
อือฮึ ใช่ ต้องให้ ให้ได้ทั้งสี่ข้อด้วยนะครับ
การ weight training กล้ามเนื้ออักเสบ
อืม อืม
ช่วงที่เรานอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ
ใช่
ร่างกายก็จะนำโปรตีนเนาะไป
ไปสร้างกล้ามเนื้อนั่นเอง
ใช่ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น เราเผาพลังงานเราก็จะกลับมาเผาผลาญได้ดีมากขึ้นเนาะ เผาไขมันทั้งตัวแล้วก็ไขมันใน
พุง
อืม ท่านไหนอยากลดพุง เพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้ได้ค่ะ
อืม คิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแน่นอน
อืม รักทุกคนอยากให้ทุกคนลดน้ำหนักได้ และมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกับทริคดีๆในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나.